โอ้ยเฮียป๋องแล้วจะไปยังไงนี่
ตายตายตาย
เฮ้ย <laughs> เอาแล้วคุณบอกว่าจะเดินออกกำลังกายคุณจะไปยังไงนะ
มันก็ว่ายน้ำ
เออว่ายน้ำคุณเป็นนักว่ายน้ำเนี่ย
ว่ายน้ำทีมชาติ นี่มันกินห่วงยางเข้าไปแล้ว
<laughs> โอ้โหพี่น้อง ดูดิทางที่เราเคยเดินเนี่ย
ป่าตะเคียน เนี่ยป่าตะเคียนที่เคยหาเห็ดกัน นี่มันลดแล้วนะ นี่ขึ้นมาเป็นเมตรมันลดไปเป็นเมตรแล้วนะ
<laughs> โอ้โหพี่น้อง
นี่มันท่วมยอดนี่เลยนะไอ้นาเล็กสุดยอดไหม
โอ้โหนี่ โอ้โหนี่เดินทางที่เราเดินเนี่ยท่วมหัวเลยเนี่ย
ท่วมเลยไส้เดือนตายบานเลย
อ๋อ
นี่ไส้เดือนระวังไส้เดือน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหหวัดดีเฮียป๋อง
สวัสดีจ้า
อ้าวคุณไม่ว่ายน้ำไปเหรอ
นี่ไงว่าย
<laughs> โอ้โห มารยาทดี
ผมพอว่ายท่านผู้ชมแต่ผมก็ว่ายน้ำ
โอ้ เออโอ้โหดูสิเนี่ย
แม่คงคา
เออ
นี่ปีนี้เราจะมีการลอยกระทงนะ
ทางที่เราเคยเดิน เออ
เดี๋ยวผมจะคิดไอเดีย
<laughs>
เนี่ยปกติหญ้าพวกนี้โอ้โหนี่วันนี้ตกเยอะนะ
โอ้ย
เนี่ยก็เอาตีว่าเนี่ยแถวนี้มันท่วมเนี่ย
อ่า
แถวนี้
เนี่ยสูงมากๆเลยฮะเนี่ย สูงขึ้นอีกประมาณ1 เมตรอ่ะเกือบเมตรอ่ะ
ดูหอยทากหนีตายขี้เครือแตกเลย
โอ้โห
ป๊าด โจ้สูง
โอ้ ไปเราไปดูอีกทางหนึ่งกันโอ้โห
ไหน
ไป
มันยังมีท่วมมากกว่านี้เลย
เออไปดู
ครับมา
นี่ โอ้โหพี่น้องเราก็หลังจากฝนตกนะเราก็จะได้อ่างเก็บน้ำอีกเพิ่มอีก1อ่าง นะ นี่บรรยากาศของอ่างเก็บน้ำของเราโอ้โหเป็นแอ่ง แบบรับน้ำได้อย่างดีเลยเนี่ยเก็บกักน้ำไว้ใช้ <laughs> โหดูฮะ เนี่ยฮะบนคันคูที่ฝั่งนี้นะ เราจะเห็นเป็นสนามกอล์ฟใช่ไหมฮะตอนนี้กลายเป็นอ่างเก็บน้ำโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเฮียป๋องจริงป่ะ <laughs> ท่านผู้ชมวันนี้นะเลยก็ พามาชมบรรยากาศที่ คลองบางไผ่นะ ซึ่งปกติเราจะเห็นน้ำอยู่โน่นละลึกๆไปนู่นน่ะ มันไม่ได้สูงขนาดนี้แต่ฝนตกขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาสูง เนี่ย ชิดขอบเลยนะชิดขอบเนี่ย แสดงว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยหรือว่าเมื่อเช้าเนี่ยลดลงไปอีกประมาณสัก2 เมตร โอ้โหสูงมากๆเลย เนี่ย ดูฮะน้ำ มาเยอะเลยนะอันนี้มาจาก อ่างเก็บน้ำบางไผ่นะเนี่ย ดูฮะเห็นไหม เยอะมากๆน่ากลัวมากๆเลย เนี่ย มันล้นฝั่งนี้มันก็ ท้นมาฝั่งนี้เนี่ยฝั่งข้ามถนนมามันก็จะมีท่อหากันนะ เนี่ย นี่เห็นไหมฝั่งนี้ก็กลายเป็น แอ่งน้ำเลย นะ นี่ฮะ เห็นไหม ป่าตะเคียนเนี่ยที่เคยหาเห็ดตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้ว รอน้ำลดประมาณสัก อีก 2-3 วันนะถ้าน้ำลดแห้งแล้วก็ แดดออกดีๆ เดี๋ยวจะมีเห็ดนะเห็ดขึ้นเต็มแล้วก็โน่นแหละเห็ดก็จะไปขึ้นไป โน่นแหละสนามกอล์ฟน่ะนะ ขึ้นไปหมดแหละเพราะว่าเชื้อเห็ดมันโดนพัดกระจุยกระจายไปทั่วเลยนะ ก็ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะที่ หลังจากปี58ปีนี้ท่วมเยอะที่สุดนะน้ำมาแรงที่สุดเลย เพราะเมื่อคืนตกทั้งคืนนะเมื่อเช้าก็ตก เดี๋ยวไปดู โน่นเฮียป๋องก็เดินดูน้ำเหมือนกันนะฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูฮะ น้ำเยอะจริงนะมาแรงมากๆดูฮะน้ำ ไหลแรงด้วยนะ เนี่ยตรงไหนมีแม่น้ำลำคลองเนี่ย ไหลแรงจริงนะ น่ากลัวถ้าลงไปเนี่ยโอ้โหเห็นน้ำแบบไหลแบบนี้นี่นะ ข้างล่างนี่คงแรงมากๆเลย ดูฮะมีน้ำวนด้วยเนี่ย นะตรงนี้มีน้ำวน เนี่ยเกือบท่วมคันคูแล้วฮะเนี่ย
นี่นะเมื่อตอนกลางวันมายืนไม่ได้
เอาเหรอ
แถวนี้
ดูเนี่ย
แถวนี้ท่วมหมด
ท่วมหมดท่วมหมด
ท่วมหมด นี่มันลดไปยันนู่นแล้ว
โอ้โหอย่างสูงเลยสูงขึ้น
ขึ้นมาประมาณ 2 เมตร
ขึ้น
น้ำในปัจจุบัน ตอนกลางวันในเที่ยงเนี่ย มันนี่มองไปนี่เป็นทะเลนะเป็นทะเลนะ นี่ดูยอดไม้ก็ได้อะดู
โอ้โหเนี่ยท่วมหมดเลย
คุณอเล็กคุณเห็นหรือเปล่าเนี่ยคุณตาไม่ค่อยดีเนี่ย
เข็นแม่
ยอดไม้นี้ไม่เห็นเลยนะ
อ้าว
ท่วมหมดเลย
ใช่ใช่
ท่วมหมดเลยจะโผล่มาเฉพาะดอกนิดๆหน่อย
เมื่อ นี่ตอนเที่ยงมีคนถ่ายไปให้ดูนะ
ๆถ่ายใครมาถ่ายก่อนผมอีก
มี
ผมเนี่ยท้องเสียผมก็ถ่ายไปแล้ว
โอ้โห กลัวถ่ายห้องน้ำไม่เกี่ยว
นี่มันมาอย่างนี้นี่ดู เนี่ยยอดพวกนี้ไปหมดเนี่ย
เนี่ย
ดูใบก็ได้อะ
ดูใบโอ้ยเมื่อไปทางนู้นเลยเหรอต่างประเทศเลย
ผมคนอิสลามครับ
<laughs> ไปดูใบ
อิสลามปาม
<laughs>
เฮ้ยจะดูไหมเนี่ย
ดู
คุณนี่ชักเรือให้ใบเสียอยู่เรื่อยเลย
<laughs>
เนี่ยที่โดนขาวๆเนี่ยมันท่วมไปหมดอ่ะเห็นมันนู่นนู่นนู่น
เออ
มัน แต่มันลดได้ไวเพราะเรา
อืมอืม
ในโรงพยาบาลเราเนี่ยมันย้อนนะน้ำย้อนจากทางนู้นขึ้นมานะ
อ่าอ่า
ไม่ได้มีอะไรที่ข้ามมานะ
อ๋อมัน
เดี๋ยวถ้าเกิดไม่แต่อีกนิดเดียวเนี่ยอีก50 เซนเนี่ยข้าม
อืม
พอข้ามนี้ได้โรงพยาบาลไม่เหลือแฟดไม่เหลือ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม
อ่า
คุณรู้ไหมเนี่ย
รู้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 
คุณรู้ไรคุณนั่งกินขนมจีนกับใครอยู่
โอ้
อร่อยว่าขนมจีน
<laughs> อร่อยสิ
คุณถ่ายออกหมดแล้วที่ท่า
<laughs> เรียบร้อย
เนี่ยมันท่วมเนี่ย
อืม
ไม้นี่ไม่เหลือเหลือแต่ยอด
อืม
แล้วตายไปเป็นจำนวนมากนะที่เห็นขาวๆนั่นคือ
เออ เออ
ไอ้พวกนี้ทั้งนั้นเลยนะ
อ่า
ต้นเหลืองอะไรนะ
ฮะ
ดอกอะไร
เหลือง
เหลือง
ทองอุไร
ทองอุไรใช่ไหม
อืมแต่เนี่ยอยู่ใต้ท้องน้ำแล้วตอนเนี้ย
ดำน้ำไปเลยนี่มีเรือดำน้ำนี่จะพาไปดูหรอกตอนนี้มันไม่มีก็ไม่เป็นไร
โอ้โห ไม่เป็นไรโอเค
ไม่ต้องดู
ไม่ต้องดูแล้วคุณอย่าไปยุ่งกับเรือดำน้ำเลย
ผมเคยเห็นที่เขาแข่งเรือแล้วมันขนาดน้ำปีนี้น้ำเยอะจริงๆ
อ่า
แต่ไม่ถึงกระท่วมมานะ
อืมอืมอืม
น้ำเฉียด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 ป๋อมแปมป๋อมแปม
อ่าโอเค
แต่ผมไม่เป็นไรหรอกผมมีห่วงยางอยู่
อืมกบใช่แหมคุณ
คุณบอกจะถ่ายมุมนี้
เออใช่ลืมไปเออเออเออแหม่เออก็มันก็ไม่เห็นน้ำสิคุณก็มายืนตรงนี้ดิ
แล้วจะเห็นห่วงยางผม เอา
เออ
ยืนตรงนี้
เออคุณนั่น <laughs> มาแล้วมาบิณฑบาตอีกแล้ว
เอาผ้าเหลืองคลุมนี่ใช่เลย แล้วผลที่พลอยได้มันคืออะไรรู้ป่ะ
อ่า
น้ำท่วมเนี่ย น้ำ
ยาตายป่ะ
เห็ดมันจะไปหมดไหมเนี่ย
เห็ดมันจะกระจายมันไม่ได้ไปหมดมันก็จะกระจายไปทั่วเลยน้ำถึงไหนมันก็พาเชื้อเห็ดไปตรงนู้นแหละ
อ๋อ มันจะไปตามเห็ดอะนะ
ใช่ใช่ไปตามน้ำไม่ใช่ไปตามเห็ด <laughs> คุณนี่เออ
โอ้ยชักเรือให้ใบเสียอยู่เรื่อย
เออ
ห่วงต้นไม้ใหม่ๆที่ปลูกเนี่ยมันเฉียดเลยอะ
อืม
ไม่ถึงคืบอะ
เออ
ถนนนี่เกือบไม่ถึงคืบนะ
เออเออ
เนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้ถนนเกือบท่วมหัวแหละคิดดูมันจะมาขนาดไหน
อืม
โอ้สุดยอด ถือว่าน้ำเยอะน้ำเยอะ
อืม ก็ปีนี้ถือว่าน้ำแรง
นอกจากผมแล้วก็ยังมีนี่แหละปีนี้แหละที่เห็น
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยมันมา ฝนมันตกแล้วน้ำมันมาทีหลังนะ
อืม
มาปุ๊บเราท่วมเลย นี่ฝนหยุดประมาณเที่ยงเที่ยงนี่โอ้โหนี่สูงกว่านี้จากนี้ขึ้นไปนู่นนะคุณยืนนี่ก็ท่วม
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
ฝนหยุดแล้วน้ำถึงมานะ
อืม
น้ำมาเมื่อ น้ำท่วมเขาเรียกอะไรนะ
ฮะ น้ำหลากอ่ะ
น้ำท่วมอ่ะ
เอาก็น้ำท่วมก็น้ำท่วมสิมันจะมีความหมายอะไรอีกอะ
มีอะไร ประสบอะไร
อ่า อุทกภัย
น้ำท่วมเรียกอะไรนะ
อุทกภัย
น้ำท่วมขนของหนีที่คุณไปเรียกอุทกภัย ลงบ้านมันก็ตายเด้
โอ้โหคุณนี่โอ้ย
น้ำท่วมขนของหนี
เออ
จำไว้
เออเมื่อเราเรียกกู้ภัยมาช่วยเลย
เรียกทำไมเขาจะช่วยได้ยังไง
เออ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 
วันนี้ภารกิจเยอะ
เออโอเค
วันนี้ผมก็ยังอนุรักษ์สีโทน
อ่าดำดำเทาๆอยู่ก็คือไว้ทุกข์อยู่
ไว้ ช่วงไว้ทุก
อ่ะ อ่ะโอเค
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะ
อ่าอ่า
เราจะได้รู้ว่าเกิดโศกนาฏกรรมในเมืองไทยเกิดขึ้น
อืม
ขอไว้อะไรให้กับเด็กๆและผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้เสียชีวิตในครั้งนี้
อ่าทั้งคุณครูทั้งหลาย
คุณชาวบ้านด้วยมีชาวบ้านด้วย
อืมอ่าโอ้
ครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัย และก็ ผู้ที่เสียชีวิตในหนองบัวลำพู
อืม
ยังไงก็ ไว้อะไรด้วยทุกคนนะครับกับร่วมกับช่องน้าเล็กนะครับทัศนัย
ครับผม แล้วก็ช่องเฮียป๋องด้วยนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายัเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายคร บ ครับ